เกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้ผู้เล่นถึง สอง คนหรือมากกว่าในการกู้ระเบิด แล้วก็จะมีคนหนึ่งต้องถือกระดาษและอธิบายเป็นไกด์ในการกู้ระเบิด ส่วนอีกคนหนึ่งก็ทำการกู้ระเบิดต่อไป โดยที่ไอคนกู้ระเบิดจะห้ามดูไอกระดาษแผ่นนั้นนะฮะ แล้วก็ไอคนที่ถือกระดาษก็ห้ามดูตรงระเบิดด้วยโอเคสวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม อะไรนะ
Keep talking and nobody explode นะฮะ
เออเป็นเกมไว้กู้ระเบิดนะต้องเล่นสองคนด้วยกันก็คืออย่างที่เมื่อกี้บอกไปคนหนึงจะถือกระดาษที่เป็นคำใบ้เอาไว้แก้ชนวนระเบิด ส่วนอีกคนหนึงก็คืออยู่กับหน้าระเบิด แล้วก็ฟังจากอีกคนหนึงว่าเราต้องตัดสายไหนหรือทำยังไงเพื่อจะแก้ชนวนระเบิดนะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มขั้นแรก
มาตรงตัวระเบิดมีอะไรบ้างวะ
นี้ อย่าพึ่งดีใจเย็นดีกำลังโหลดอยู่โอ้เปิดมาเออมันมีปุ่มเพลสสีเหลืองมีสายมีสายหกสายเพื่อน
คือคือมันมีอะไรบ้างนะมีปุ่มแล้วก็มีสายใช่ไหม
มี มีปุ่มมีสายแล้วก็มีอักขระหาอะไรไม่รู้สี่ตัว
อักขระ
เอาเอาตัวไหนก่อนเอาสายก่อนไหม
มี เอาเอาสายก่อนเอาสายก่อนสายท่าทางจะง่ายกว่า
เออสายสายมีสีน้ำเงินแดงสองอันแล้วก็ขาวเหลืองขาว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสายมีกี่สายนะ
หกสายหกสาย
มีอะไรบ้าง
น้ำเงินแดงแดงขาวเหลืองขาว
น้ำเงินแดงแดง น้ำเงินแดงแดงขาวเหลืองขาว
ใช่เร็วๆเพื่อนสี่นาทีแล้ว
เออลองตัดสายที่สามดิ
ตัดสายที่สามกูตัดแล้วนะ กูตัดแล้วนะ
ตัดดิ
ชีวิตกูขึ้นอยู่กับมึงนะเว้ย
มันผิดได้สามครั้งเว้ย
อ้ายเหี้ย ผิดไอ้เหี้ยผิดแล้วมันผิดได้ครั้งเดียวเพื่อนเออเอาอักขระไหมเอาไอ้ตัวอักขระไหมมันมีสี่ตัวเพื่อน
อ่ะว่ามาตัวอักขระมา
มันมันมันเป็นเหมือนตัวพีกับด้านแล้วมันเป็นหัวดำๆเร็วเพื่อนเหลือสามนาทียี่สิบวิ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยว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 
ตัวพีกับด้านแล้วหัวมันดำๆอ่ะแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามกับด้าน
มาพร้อมแล้ว เครื่องหมายคำถามกับด้าน
แล้วก็เหมือนเลขหกอ่ะแล้ว
เครื่องหมายคำถามแล้วก็อีกตัวตัวอะไรเออเออเออ
แล้วก็ตัว B ตัว B แล้วก็มีตัว T ใหญ่ทับอ่ะ
เออเลขหกกับด้านเอ้ยไม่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 เลขหก
เออเลขหกใช่กดเลขหกใช่
เออตัวเลขหก
เออถูกต้องเออแล้วไงต่อ
แล้วก็ตัวพีดำๆกับด้าน
ตัวพีมันนำกับด้านเออแล้วไงต่อ
แล้วก็เอ่อ B ตัว T B ตัว T
เออโอเคอ่าแล้วก็กดคำถามเย้
แล้วก็เครื่องหมายคำถามเออ
ได้แล้วกลับมาที่สายเพื่อนกลับมาที่สาย
กลับมาที่สายหกสายโอเคขอขอสีใหม่ขอสีใหม่เร็วๆเลย
เออน้ำเงินแดงแดงขาวเหลืองขาวหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว <laughs> แล้ว กูจะตายแล้ว
แป๊บหนึ่ง
โอ้โหแบบหนึ่งไม่ได้แล้ว
มีสีเหลืองแค่สายเดียว
ใช่สีเหลืองสายเดียวสีอะไรเพื่อน
สายที่สี่สายที่สี่ตัดสายที่สี่
สายที่สี่หนึ่งสองสามสี่สีขาวนะ
ใช่แล้ว
สีขาวตัดไปเอ้ยถูกต้องเออเหลือเหลือปุ่มเหลืองปุ่มเหลืองที่เขียนว่า place ปุ่มเหลืองที่เขียนว่า place
เออปุ่มเหลืองที่เขียนว่า play
สี่สิบวิเพื่อนสี่สิบวิเพื่อน
ปุ่มเหลืองแป๊บนึงโอ้โหรีบอะไรวะไหนว่าปุ่มเหลือง
กูจะตายอะไม่รีบอ่ะ
กดค้างกดค้าง
เอาเลยนะกดค้างเลยนะ
เออลองกดค้าง
กี่วิ กี่วิ
มันขึ้นว่า place ใช่ไหม
เออมันคือว่าเพจเพื่อนสิบห้าวิแล้ว
เออ
เพื่อนกดค้างนะกูกดค้างนะกูกด
เพื่อน
เอามันเป็นปุ่มมันเป็นสีฟ้าขึ้นมาให้กูปล่อยตอนไหนให้กูปล่อยตอนไหน
ชาติหน้าขอให้เรามาเจอกันอีกให้มึงไปสู่ภพภูมิที่ดีขอให้เรากลับมาเป็นเพื่อนกันอีก
ให้กูปล่อยตอนไหนกูปล่อยเลยนะไอ้ ไอ้คุย
หมดไปแล้วครับ บอมแรกระเบิดนะฮะพวกเราไม่รอดเอ้ยไม่มึงไม่รอด <laughs> ไม่ใช่กู มาเรามาเริ่มกันใหม่โอเคนะ อีกรอบหนึ่ง
เอ่อมีสี่สายเพื่อนมีสี่สายแดงสามขาวหนึ่ง
แดงสามขาวหนึ่งแดงสามขาวหนึ่งขออ่านก่อน
ใช่ แดงแดงแดงขาวแดงแดงแดงขาว
มึงช่วยหยุดพูดแป๊บนึง
<laughs> ตะวันจะลับฟ้าแล้ว ใจเย็น
ตัดสายสีแดงเส้นสุดท้ายสิ
เส้นสุดท้ายเส้นที่สามนะแดงแดงแดงขาวกูตัดเส้นที่สามปั๊บแดงไอ้เหี้ยผิด
ไม่ผิดวะ
ไอ้เหี้ยแดงแดงแดงขาวด้วยเพื่อนโอ้เชิตใส่ไหน
ทำไมวะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะกูถามมึงเดี๋ยวทำไม
ลองตัดสายแรกลองตัดสายแรก
ตัดสายแรกผิดอีกแล้วไอ้เหี้ยกูผิดอีกไม่ได้แล้วเพื่อน
ตัดสายตัดสายแรกเอ้ยตัดสายที่สองดิเพื่อน
โอ้ยนี่มึงมั่วปะเนี่ยไอ้เหี้ย
มั่ว
โอ้ยถูกแล้วถูกต้องถูกต้อง
มันก็แบบเหล็กสองสายอะเพื่อนก็ต้องลองอะเนาะ
มีมี มีตัวอักษรมีตัวอักษรมีตัวอักษรสี่ตัวมีเป็นตัวเออเป็นตัวยิ้มแล้วแลบลิ้นอ่ะเออแล้วก็มีตัวเหมือนเหี้ยอะไรวะเนี่ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เออที่มีสามเหลี่ยมแล้วก็มีเหมือนเป็นซ่อมอ่ะซ่อมกลับด้าน
เจอแล้วอันเดียว อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะรู้แล้วรู้แล้วอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
เออ แล้วก็เลขหกเออใช่มั้งไอ้สัสแล้วก็เข้าหมายคำถามกลับด้าน
อือฮะ อ๋อฮะเลขหกก่อน
เออเออ เออแล้ว แล้วอะไรอ่ะพูดดิ
เดี๋ยวนะ <laughs> กูจำไม่ได้
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอตัวสามเหลี่ยมซ่อมสามเหลี่ยมซ่อม
เออสามเหลี่ยมซ่อมเออถูกต้องอ่ะแล้วแล้วก็มียิ้มมียิ้มกับคำถามคำถามก่อนใช่
เออเครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายคำถามก่อนใช่ใช่
เออ เอออันนี้เป็นปุ่มแดงอ่ะปุ่มแดงที่เขียนว่า place
ปุ่มแดงที่เขียนว่า press ใช่ไหมขอเวลากูแป๊บหนึ่งตอนนี้กี่นาทีแล้ว
ใช่ หนึ่งนาทีสี่สิบเพื่อน
นี่เวลาผ่านไปเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เออเร็ว
หาไม่เจอว่ะเพื่อน place มันอยู่ไหนวะ
ๆกูตายในเกมกูตายในชีวิตจริงปะเนี่ย
ปุ่ม place มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
โอ้ โอ้ยกูตายแน่เลย
เฮ้ยกู กูหาไม่เจอ
เพื่อนเหลือหนึ่งนาทีแล้ว
กูหาไม่เจออะ
ว้ายมันทำถอยหลังแล้ว เว้ย ปุ่มแดงเพชรเร็วสี่สิบวิแล้ว
เอ้ยกดกดแล้วปล่อยเลยกดแล้วปล่อยเลย
กดแล้วปล่อยเลยกดครั้งเดียวนะกดจึ๊ดเดียวนะเพลงมาแล้ว
เออ เออ
กูกดแล้วนะ
เออ
จะเจ็บแล้ว
ตายหรือไม่ตาย
โอ้ ไม่รอด
เสียงอย่างนี้แปลว่าตาย กูขอโทษเพื่อน <laughs> มึงตายสองรอบแล้ว มาเรามาเริ่มใหม่กันเดี๋ยวเราจะผ่านบอมอันแรกไปได้เมื่อไหร่
เออมีสายอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสายมีเหลืองขาวดำเหลืองดำเหลืองขาวดำเหลืองดำ
อ้าว อ้าว เหลือง เหลือง ขาวดำ เหลืองดำ
มึงใจเย็นจังวะ <laughs> เร็วเร็ว
น่าจะสายที่สี่นะเพื่อน
สายที่สี่อ่ะสายเหลืองนะสายเหลืองนะเอ้ยถูกต้องเยี่ยมโอเคเออเออตัวอักษรสี่ตัว
เออ เออฮะ ไอ้ต้องเออ เอาเอาปุ่มก่อนได้ไหมเอาปุ่มก่อนได้ไหม
ปุ่มเหรอเอาปุ่มเอาปุ่มเป็นปุ่มขาว
<laughs> เรามาตายที่ปุ่มหลายรอบแล้ว
เป็นปุ่มขาวเขียนว่า abort เพื่อนเยอะเพื่อน
กดค้างกดค้างกดค้างขึ้นสีอะไรมี
แล้วปล่อยตอนไหนมันเป็นสีขาวมันเป็นสีขาว
มีขึ้นอะไรไหม
มันเป็นสีขาวขาวกระพริบ
ปล่อยปุ่มตอนที่มีเลขหนึ่งอยู่ในเวลา
โอ้โห ได้ปะวะเดี๋ยว สี่สิบเอ็ดอ้าวผิดไอ้เหี้ย
เอ้าไม่ใช่เหรอ
ชิบหายเพื่อนเอาไง
เอ้าเออลองลองใหม่ลองใหม่มันน่าจะถูกแล้วแหละมันน่าจะถูกแล้วแหละ
เอาบอร์ดเป็นสีแดงแล้วว่ะครั้งนี้เป็นสีแดง
ครั้งนี้เป็นสีแดงใช่ไหมมันก็บอกให้ปล่อยที่หนึ่งว่ะอันนี้
เออ โอเคสองหนึ่งกูปล่อยผิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์หลอกกู
กูไม่ได้หรอ เป็นไปได้ยังไง
ปุ่มเหลือง abort นะเว้ย
ปุ่มเหลือง abort เหลือง abort อ่ะเมื่อกี้มึงบอกปุ่มขาว
เพื่อน
abort
ปุ่มเหลือง
มึงบอกปุ่มขาว
จริงเหรอเออว่ะอ๋อพอมันใส่ฝามันกลายเป็นปุ่มขาว
ไอ้สัตว์
ปุ่มเหลืองเพื่อนปุ่มเหลืองปุ่มเหลือง
เออกดค้างเหมือนเดิม
กดค้างอ่ะแล้วเป็นสีเหลืองไฟสีเหลือง
สีเหลืองมีห้าตำแหน่งไหนก็ได้
มีเลขห้า เรียบร้อยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ทำไมอ่ะกูว่ากูถูกแล้วนะ
ห้าตรงไหนก็ได้กูปล่อยเลยเลยค่ะพอดี กูตายเลยกันนี้
ทำไมวะ ทำไมวะ
เหี้ย
มันมีอะไรที่มันผิดเหรอวะมึงดู
เอาปุ่มก่อนเลยไหมเอาปุ่มก่อนโอเคเอาใหม่อู้เริ่มร้อนละเริ่มร้อนเป็นปุ่มแดงเพื่อนที่เขียนเขียนว่า place
เออกดค้าง
กดค้างอ่าเป็นสีฟ้าไฟสีฟ้า
ในนี้บอกว่าให้ปล่อยปุ่มตอนที่มีเลขสี่
ตอนที่มีเลขสี่เอออันนี้มีเลขสี่อยู่แล้วแต่กู make sure เอาวินาทีด้วยเอ้ยดูถูกถูกเยี่ยมเพื่อนเอาสาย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 
เออ บอกแล้วกูไม่ได้ผิดหรอกน่าจะเป็นที่มึงนั่นแหละ
เอา กูก็ปล่อยตามนั้นด้วย
กี่สายกี่สาย
หกสายหกสายดำเหลืองดำขาวน้ำเงินแดงดำเหลืองดำขาวน้ำเงินแดงอ่าตัดสายไหนก่อนเพื่อนอ่า
เออขอจดแป๊บนะดำ อ่าฮะ อ่ะตัดสายที่สี่มามันหมดแล้ว
จริงปะเนี่ย
เออเงื่อนไขมันหมดละเออตัดไปเลยสายที่สี่
สีน้ำเงินนะ ผิดไอ้เหี้ย
เอ้าเป็นไปได้ยังไงวะ
อ๋ออ๋อกูกูตัดผิดสายเพื่อน <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อยากจะด่า มึงตอนแรกมึงอะไรกูมึงอะไรนะมึงไอ้เหี้ยใช่ไหม
<laughs> ขอโทษครับ
เดี๋ยวละตอนนี้เหลือกี่นาทีนะไหม
เลยละมีตัวเอ่อสามนาทีเพื่อนมี
เวลาตั้งเยอะนะมาเล่าอะไรกัน
โอ้ยอย่า <laughs> มีตัว A แล้วก็มีตัว T เล็กอยู่ข้างในเออแล้วก็มีตัวเหมือน
เนี่ย
Y กับด้านเออแล้วก็เป็นเหมือนตัว
มา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววายตัววายกับด้านนี่มันมีขีดด้วยป่ะ
ใช่ใช่ใช่มีขีดตรงหัวมันอ่ะเออแล้วก็มีตัว
โอเคต่อต่อต่อ
O แล้วมีขีดตรงตัวตูดมันอ่ะเออแล้วก็มีเหมือนตัว
อ๋อ
X อ่ะคล้ายๆตัว X อ่ะแต่มันมีหัวมันมีมันมีหางห้อยเออ
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้ผิดกี่รอบแล้วนะมั้ง
ผิดรอบหนึ่งแล้วเพื่อน
เอ้ยตัวเอตัวทีตัวเอตัวที
ตัว A ตัว T ผิดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ล้อเล่น
ไม่จงใจบอกผิดนะ
<laughs> โอหางโอหาง
โอหางก่อนแน่ใจนะ
อืมอืมอืม
อ่าเอาถูกต้องเออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ่าตัว A ตัว T
ตัวเอตัวทีโอเค
ตัว Y กลับด้าน
ตัวไวกับด้าน
เออแล้วก็ตัว X หาง
ตัวเอกหาง เย้ รอดแล้วเย
ดีใจ้ด้วยเพื่อน